รอบที่แล้วเอาอะไรไปใช้อะคะ
ห้าสี่ห้าหนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ
ไม่พอเขาจะเอาสี่ลูกได้สามลูก
หมดพอดี วันนี้ก็เพิ่งจะลงคลิปไปว่า ห้าสี่ห้าหนึ่งเหลือสามลูกงอกดีไหมคะ
ได้เลยใช่ไหม
งอกงอกงอกครับ
งอกทุกเม็ดไหมพี่
มันก็ทุกเม็ดครับ งอกมันไม่ทิ้ง มันก็อาจจะมีไปในแบบเม็ดข้าวสารบ้างนะ
อ่า
อ่าอ่า
แต่น้อยส่วนน้อยแต่ถือว่างอกงอก
แต่น้อยส่วนน้อยแต่คือโอ้งอก
กะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครึ่งนะครับ
อืมขอบคุณค่
ใช้ได้
แต่ไม่เจอน้ำท่วมไม่เจอน้ำอะไรมั้งเนาะ
ะ ไม่เจอข้าวละเมล็ด
ไม่ไม่ไม่ครับขึ้นดี
อ่าเพราะของเราข้าวเพิ่งได้อายุเดือนหนึ่ง <laughs> เดือนกว่าๆขอบคุณค่ะ
ครับครับ
หนูขออนุญาตลงคลิป TikTok นะขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม
อยู่แถวนากลางนี่เวลาเกี่ยวข้าวมาหาหนูนะ
ได้มาเข้ามาขายทุกปีแหละ
จ้า เมื่อไหร่จะเกี่ยวก็ไม่รู้เนี่ย
มันก็สามเดือน
เหงาแล้ว เหงามากๆเลย
ไหมว่าทำไมเราจึงใส่ใจข้าวปลูกเพราะหัวใจของธุรกิจคือมีคุณมีเรา มีคุณ มีเรา มีคุณ มีเรา ดังนั้นการันตีงอกทุกลูกตรงปกไม่จกตา